สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานบุรพาคอมพิวเตอร์แอนด์เน็ตเวิร์กเรามาอยู่ที่ นิคมเหมราชใหม่นะครับ อยู่ที่ บริษัทผลิต ช่วงล่างให้กับฟอร์ดนะครับ วันนี้เป็นไม้กั้น HIP รุ่น CMW หนึ่งศูนย์สองหก ระดับความยาว หก เมตร ก็เตรียม test การใช้งานนะครับ ฝั่งละ หก เมตร มีเสารับตรงกลาง เดี๋ยวเตรียมทดสอบส่งงานนะครับ รอปรับจูน ความนุ่มนวลใน เรื่องของไม้ ลงมาอีกนิดนึง เอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ร้อนมาก
ไม่ต้องเก็บพี่ไม่ต้องเก็บ
ทดสอบไม้ลงนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่เองเดี๋ยวผมเขาผมต้องเลี้ยงใหม่ เออผมเออผมผมต้องเลี้ยงใหม่